เออดันตูดันตู
เอาจับหัวดิ
เดี๋ยว เอาดันมาดันมา
ขยังเอาขยังลงเอาขยังลง
พ้นสุดแล้วสุดแล้วยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้ยกไป
ติดได้เหรอ
เอาขาตั้งเลย
ติดได้แล้ว
อย่าเพิ่งพ่อเอาอย่างลงให้เขาหน่อยดิ
เถิบมา
ขาอย่างอะ
เดี๋ยวเถิบมาหน่อยเถิบมาหน่อย
ช่วยไปช่วยไปยกโอ้ไป
เขาก็ไม่ดี
เอาไม่ดีไม่เป็นไรขอให้ของดีนะ
เขามันดี เขาไม่ดีไป
เอา
เออ
เออ
อีกอีก
ปิดได้ไหม
อีก
เฮ้ยเอาให้ปิดได้เอาปิดได้เราเอาขาตั้งลง
โอเค
กีฬาขาตั้งลง เออ นั่นแหละเดี๋ยวผมมัด
โอเค
ยังไม่แน่น อีก แน่นยังเนี่ย
นั่นแล้วไม่หลุดแล้ว
ให้มันดังเป๊ะ
ไม่
เออให้ดังเป๊ะ
พอออกรถเอาตัว
ป้าเดินดีๆเดี๋ยวถอยมาคล้องกระไดหกล้ม
เอามาดีๆก่อน
ไม่อยู่นะรถแกนะบัด
ลงละ
เดี๋ยวหาทางก่อน
ผมลงก่อน
เออลงไปก่อน
โอ้มาเจ็บอีกอะ
ไปอยู่เขาให้เขาใช้ดีๆ
ป้าเดินดีๆนะแล้วเตะเท้าว่ายกขึ้นสูงๆเดี๋ยวได้เลือด
เหมือนกันเลย
โอ้แกเดินเท้าชอบเอาเท้าลากดินเดี๋ยวต้องเตะนั่นเดี๋ยวได้เลือด
เปลี่ยนรองเท้าเดี๋ยวพูดไปพูดนี้ลื่นโคตรใหญ่
ป๋ามียาแก้ปวดมากินเปล่า แล้วติดมาปะ
ยานี่ก็มี
ผมไม่ ได้เอายามา
นี่
ยาแก้ปวดหัวอยู่
พาราเนี่ย
เอาละมา
เดี๋ยว จะมัดก่อนหรือจะกินก่อน
กินดิ
มันน่าจะอยู่นี่นะเดี๋ยวดู
ผมอยู่หน้ารถอะทั้งพาราทั้งแก้ไข้
เอาเนี่ย
โน่
กินมาเนี่ย
เออมา
ไอ้นั่นไอ้นั่นอยู่นั่นน่ะนู่นน่ะแก้วน่ะป้า นู่นน่ะแก้วอะ
ไม่ใช่มาเนี่ยไม่ใช่ได้ดีกันนั่นแหละบ้าแล้วไอ้ขาเคยเจ็บกันไปหมด เนี่ย ทำนี้ไม่ได้เลยน่ะไอ้โอ้ปวดเสียวเป็นอะไรงั้นน่ะ
ไอ้นี่ไม่ค่อยดีคอลลาเจน คอลลาเจนหมดคอลลาเจนเนี่ยป้ากินคอลลาเจนอยู่เนี่ยซื้อคอลลาเจนให้กินเดี๋ยวมันก็ค่อยยังชั่วนะ เรามีอายุแล้วคอลลาเจนพวกข้อต่อเรามันไปหมดแล้ว เนี่ยที่อ่ะนี่ไอ้ยาแก้ว จ้ะ ป้าก็กินคอลลาเจนนอนทับหัวไหล่เจ้าของข้างเดียวจนอันนี้หมด จะกินมันก็ดีขึ้นเยอะ
ไปที่มองพาลูกมอง
โอ้ยจักว่าจะมันแล้วป้าป้าเลี้ยงดีแล้วยังพาลูกหนีก็ไม่รู้จะทำไงแล้วหมดปัญญา